สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง TUTU Channel TV และวันนี้นะครับจากคราวที่แล้วเราได้มาดูของเล่น แล้วก็ใน part นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาขูดโค้ดอันนี้กันครับ ที่เราได้มาจากในของเล่นแพ็คนี้ ซึ่งที่เราสั่งมาจะเป็นโค้ด Mythical กับ Exclusive นะครับ ซึ่งตรงด้านหลังตรงนี้มันจะมีให้ scratch off ให้เราขูดนะครับ ซึ่งวิธีการขูดเดี๋ยวจะลองแนะนำบางวิธีดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขูดกันเลยนะครับ ของฝั่งผมเองก็จะขูดโดยการใช้เหรียญบาทนะครับ ขูดตรงโซน scratch off แต่ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์โค้ดนะครับ เพราะว่าถ้าใครขโมยโค้ดไปก็เสียดายแย่เลยสิครับ โค้ดพวกนี้นี่ ซื้อมาตั้ง สองพันหนึ่งร้อย บาท เราสนใจอันนี้น้อยมากครับ สนใจอันนี้มากกว่าเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขูดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เหรียญบาทขูด เฮ้ยเฮ้ยขูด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 อู้ได้โค้ดแล้ว scratch off เราได้โค้ดมาแล้วนะครับ อันที่หนึ่ง โอเค ต้องเดี๋ยวต้องขูดให้ละเอียดก่อน เผลอพิมพ์ไปแล้วพิมพ์ผิดอีก โอเค เราจัดการละเอียดแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาขูดอันนี้นะครับ ขูดด้วยเหรียญบาทอันนี้มันก็จะง่ายกว่า เพราะว่าเหรียญบาทมันเป็นเหล็กมันขูดง่าย จะใช้พวกธนบัตรอย่างนี้ก็อาจจะได้นะครับ โอเคครับ เราขูดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปพิมพ์โค้ดกันในในเกม Roblox เกม Pet Simulator เองนะครับ มันจะมีช่องให้พิมพ์โค้ดพวกนี้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลดเสียงเกมนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวตามที่โค้ดจากที่เราได้มา เดี๋ยวเราจะเอามาพิมพ์ในนี้ Official Pet Simulator X Merch เดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูก่อน ว่ามันจะได้ไหม เราต้องลองพิมพ์ตามเขาดูก่อนนะ
ไม่ผิดนะ ดูดีๆ
D N T W R O Y S ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ เราได้แล้ว แถม เราได้ hoverboard ด้วยทุกคน นี่ hoverboard ผึ้ง hoverboard ผึ้ง มีอีกอันหนึ่งด้วยครับ เป็น hoverboard rainbow แล้วก็เราก็จะได้มาเป็น อันนี้แพ็คใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา redeem อีกโค้ดหนึ่ง Exclusive โอเค D เก้าสี่หก ได้ ได้ ได้ไหม ได้แล้วครับ
ได้ตัวอะไร
เฮ้ย เราได้ตามที่เราได้แล้วครับ rainbow ด้วย โคตรหายากเลยนะครับ นี่ ปกติมันจะได้แบบรุ่นปกตินะ แต่เราได้ rainbow เลยอะ
ว้าว Techno Cat Rainbow เหรอ
แถม rainbow ด้วยนะ โอ้โห ได้ปุ๊บ ส่งเข้ามารัวๆ ส่งเข้ามารัวๆ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเปิดแพ็คของเรานะครับ ดูการันตีก่อน โอ้โอเค สาธุ โชคดี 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 รุ่น golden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  เราได้รุ่น golden ว้าว ว้าว โคตรเจ๋งเลยนะครับ จากผลนะครับ เราได้เป็น Rainbow Techno Cat แล้วก็ Rainbow ไม่ใช่ rainbow สิ เป็น Golden Mosaic Griffin เมื่อกี้ดูน่าจะเป็นอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็เยอะอยู่ แต่ดูไปดูมาแล้ว เป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับสำหรับพลัง เดี๋ยว เดี๋ยวในถ้าเป็นเรื่องการเรื่องเป็นเรื่อง skill เดี๋ยวจะค่อยมาแนะนำใน part part อื่นถ้าเกิดว่าเราว่าง แล้วก็เดี๋ยวมาอัดใหม่ครับ นี่สองตัวเลย Huge Techno Cat มีพลัง Best Friend ตัวนี้เป็นพลัง Best Friend กับ Strength สอง แล้วก็เจ้า Mosaic Griffin อุ้ยอุ้ยคนนี้ส่งมาทำไมเนี่ยโอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังของเจ้าโมเสกด้วยนะครับ Best Friend กับ Gift สาม คือเขาเรียกว่ามีน้อยนะ คนนี้ส่งมารัวๆเลย สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ทำการขูดโค้ดแล้วก็พิมพ์เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ แถมไม่ใช่ปกติอีก แต่ได้รุ่น rainbow ด้วย ซึ่งเป็นรุ่นที่ ส่วนน้อยมีนะคะ เพราะปกติจะได้เป็นปกติเลย แต่ผมได้ rainbow มันได้ได้ไง ส่วนเจ้ากริฟฟินดีนะผมคือ เคยไปตอนนี้คือเลเวลการสุ่มไข่เลเวลเก้าสิบเก้าพอดีเลย การสุ่มปกติอาจจะเป็นทองคำไปด้วย เลยได้เป็นรุ่นทองคำมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าจะมีถ้าจะมีวิธีการใช้ต่างๆ หรือว่า skill เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกว่านี้ในวันหยุดนะครับ ถ้าเกิดว่างๆแล้วก็มาเล่นได้ เดี๋ยวจะมาอัดแล้วก็ลงใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวลาไปกับสองตัว บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย